สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับถึงการอัปเดตในวันที่ 9 นี้นะครับว่าเขามีการปล่อยหรือว่ามีการอัปเดตอะไรนะครับมาให้เราเล่นบ้างเนาะ โดยเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับแต่ว่าอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดู teaser กันก่อนนะครับ ในส่วนแรกนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ raid boss level ไม่ 75 ก็ 80 นะครับเพราะว่าผมอะครับเคยเห็นของเกาหลีเนาะซึ่งเขามีในส่วนของ raid boss level 85 แล้วก็เลเวล 90 ด้วยนะครับ ซึ่ง 85 เหมือนจะเป็นธาตุ Chaos นะครับแล้วก็เลเวล 90 เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของธาตุกายภาพนะครับ สำหรับ skill แรกนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น skill นี้นะครับ เพราะว่าในภาพเนี่ยเขามีการกลิ้งหรือว่าการ dash นะครับถึง 3 รอบเนาะซึ่ง skill นี้นะครับเขามีการสะสม หรือว่าเป็นในส่วนของ max จุดเขาตรงนี้เนาะถึง 2 หน่วยนะครับหรือว่า 2 รอบเนาะแล้วก็น่าจะได้จาก rune link อีก 1 รอบนะครับเป็น skill ในส่วนของตระกูล movement นะครับซึ่งมันจะแชร์ cooldown กันกับ skill จำพวกกลิ้งอื่นๆโดยเขามี damage ด้วยนะครับแล้วก็ หากเราเนี่ยมีการใช้ skill เนี้ยแล้วก็ kill monster ได้นะครับจะได้รับ buff critical rate นะครับบวก 40% เนาะเป็นระดับ magic นะครับแล้วก็หาได้จากการหลอมเท่านั้นเนาะ โดยใช้อาวุธจำพวกมีดนะครับมีดสั้นเนาะดาบขวานแล้วก็ลูกตุ้มแล้วก็ ไม้เท้านะครับต่อมานะครับเป็นธนูน้ำแข็งเนาะผมคิดว่าน่าเป็น skill นี้นั่นแหละนะเพราะว่าในภาพตัวอย่างกับในคลิปก็เหมือนกันนะครับ เป็น skill สีขาวนะครับหาได้จากการ drop แล้วก็ shop นะครับ ที่ได้จาก Act 4แล้วก็ Act 6ถึง Act 10เนาะโดย skill นี้นะครับเขาว่ามันค่อนข้าง OP หรือว่าเป็น meta มากๆนะครับค่อนข้างดีมากๆเนาะก็น่าลองใช้เช่นกันนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าที่เป็น meta หรือว่ามันโหดมากๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีอ่ะเขามีแบบว่าคือเขาเปิดมานานแล้วนะครับแล้วก็ของเขาน่าจะมีการทำของมาค่อนข้างเยอะเนาะเพราะงั้นผมไม่แน่ใจว่าที่เขาบอกว่า มันดีมันโกงมากๆเนี่ยเป็นเพราะของเขาเยอะหรือเปล่ามันก็เลยดูแบบ ดูโหดนะครับ เดี๋ยวต้องมาลองกันนะครับ ต่อมานะครับเป็น skill อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของโทเทมของ 2 อันนี้ โทเทมแรกนะครับเป็นในส่วนของการ regen barrier หรือว่า regen ในส่วนของเกราะนะครับที่มันเป็นหลอดเหลืองๆนะครับหรือว่าอันที่2เนาะที่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะก็คือการ regen เลือดนะครับต่อมานะครับเป็น skill ในส่วนของการเสก summon เนาะซึ่งจากคลิปตัวอย่างก็คือพอเสกปุ๊บเนี่ย summon ก็วิ่งไปหา monster นะครับแล้วก็ระเบิดนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น skill นี้แหละโดยเป็น skill สีฟ้านะครับระดับ magic เนาะซึ่งหาได้จากการหลอมเท่านั้นด้วยนะครับก็น่าสนใจนะครับก็เสก summon มาแล้วก็ให้ summon เนี่ยมันวิ่งไปหามอนเองนะครับก็ถือว่าน่าสนใจต่อมานะครับคิดว่าน่าจะเป็น skill นี้นะครับเพราะว่าในภาพตัวอย่างกับคลิปก็เหมือนกันโดย skill นี้นะครับเป็นสีขาวเนาะแล้วก็หาได้จาก Act 4แล้วก็ Act 6ถึง Act 10นะครับจากภาพก็คือฟันกว้างมากน่าสนใจอีกเช่นกันเนาะโดยใช้อาวุธจำพวกดาบนะครับแล้วก็ขวานเนาะในส่วนของสถานะของ skill นะครับคือมันมีคำว่า physical dot นะซึ่งมันน่าจะคนละตัวกับในส่วนของ bleeding ก็คือในส่วนของเลือดไหลนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆนะครับเป็นสายกายภาพที่ติด dot โอเคครับก็ยังไงนะครับเดี๋ยวหลังวันที่ 9 นะครับผมจะมาสรุปนะครับมาอัปเดตให้อีกทีนึงเนาะว่าใช่อย่างที่เรามีการคาดเดากันไว้หรือเปล่านะครับ โอเคครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ